และเป็นเธอคนเดิมเสมอ ทุกเวลา เรียบร้อยพี่ ขอบคุณครับพี่ฝากติดตามเลยนะ เดี๋ยวเลิกร้องเพราะคนดูหาย เดี๋ยวอีกสักพักเดี๋ยวก็ลงไลฟ์ มีคนโทรมาไม่รู้ใครโทรมา ถามอะไรพี่ ถ้ามีทาง ถ้ามีทาง ถ้าพี่ไม่อยากให้คอร์ด F ผมใช้ไม่ค่อยเป็นหรอพี่เนี่ยคอร์ด F ริวดีดแต่ก่อนริวดีดอ๋อหรือว่ามันไม่ ริวดีดมันบอดอะพี่ แต่คอร์ด
บอกว่าอย่างไรถ้าพี่ไม่อยากให้คอร์ด F ยัง
เอาแนวทางอะ
อ๋อ
แต่ผมก็ใช้ไม่ค่อยเป็นพี่คอร์ดเพราะริวเกากีตาร์ริวยังเกาไม่เป็นเลย
ครับผม
เการิวก็เกาไม่ค่อยได้พี่เพราะริวไม่มีแบบอันนี้ริวจับมาดีดเฉยๆเนี่ยแต่ปกติริวไม่ดีดหรอกริวให้แบบเพื่อนแบบ อะไรดีดแล้วก็เกาไปด้วยเพราะเวลาเราเกากีตาร์พี่มันริวว่ามันแบบ มันได้อารมณ์มากกว่าแต่ถ้าเราดีดแบบตามคอร์ดตามอะไรมันไม่ค่อยแบบ ไม่เหมือนนะพี่มันอารมณ์มันไม่ได้ แต่ถ้าริวดีดแบบ เล่นๆอันนี้ได้อยู่ เการิวอยากเกากีตาร์เป็นมากมันจะได้แบบ สนุก งวดที่แล้วให้ตรงเลยครับงวดนี้อ๋อได้พี่งวดที่แล้ว15เลยพี่ แต่งวด <laughs> ริวไม่ได้ซื้อเลขเหมือนกันพี่ เพราะคนนั้นนั้นใจมัน